สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวเมือง Ravello นะคะ ทางใต้ของอิตาลีค่ะ ใกล้กับหมู่บ้านที่วานอยู่นะคะ อยู่ติดกับทะเลนะคะ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะคะ เพราะว่าทางใต้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทะเลภูเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะเมืองนี้ วานก็เพิ่งมาครั้งแรก ดูค่ะบรรยากาศ ขึ้นลงดูทางนะคะ ซิกแซกมากเลย แต่คนที่นี่เขาขับรถนะคะ ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุเท่าไหร่นะคะ ดูวิวสวยมากค่ะทุกคน ติดกับทะเลนะคะ ดูทางเรากำลังไปหาที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ดูจากมุมสูงนะคะ บ้านเขาจะปลูกเหมือนขั้นบันไดนะคะทุกคน ดูวิวสวยมากๆ เมือง Ravello นะคะ ทางใต้ของอิตาลี ใกล้กับซาเลโนนะคะ แถวนี้นะคะ ก็คือติดทะเลหมดเลย วิวสวยหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นของฝากของเขานะคะ ขึ้นชื่อของทางใต้ของอิตาลีนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพวาดบนจานบนอของต่างๆนะคะ จะเป็นรูปมะนาว เป็นรูปทะเลนะคะ อันนี้คือของชำร่วยนะคะ ทุกคน เหมือนบ้านเรานะคะเป็นของฝาก ที่คนเขาจะซื้อกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มันจะอยู่ใกล้โบสถ์นะคะ ตอนนี้นี่นะคะวันยืนอยู่บนโบสถ์นะคะ อยากให้ทุกคนเห็นวิวสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะวันเสาร์ เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาจะกลับบ้านไปหมดแล้วนะคะ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเยอะนะคะ ก็จะเต็มเลยค่ะ แถวนี้ ตรงลานวัดตรงนี้ลานโบสถ์ตรงนี้นะคะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนค่ะ ยี่สิบ องศานะคะ บนภูเขาแบบนี้ ทางอิตาอิตาลีใต้นะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าติดกับทะเล ทะเลภูเขานะคะ น้ำก็จะสวยสะอาด ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็จะมีต่างชาตินะคะ แวะเวียนเข้ามาเที่ยวเยอะมากเลย อันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปเที่ยวนะคะ ตรงที่เหมือน castello นะคะ ทุกคน สถานที่ท่องเที่ยว มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เราก็จะเดินตลอดเลยค่ะ ถ้าบ้านเราเนาะก็จะเปรียบเสมือนเป็นวังเก่าประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาปิดเขาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ วันนี้ ตื่นตาตื่นใจมากเลยดู เห็นของสวยๆงามๆ แล้วก็วิวสวยด้วย วันขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ขับรถจากปฏิปายะค่ะมาถึงเมืองราแวนโลนะคะ ถ้าใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็ลองแวะ มาเที่ยวดูค่ะทางอิตาลีใต้ เมืองลาแวนโดนะคะ แถวซาเลโนนะคะ เขตซาเลโนหมดเลย เขตที่พวกเราอยู่หมดเลย นี่มากับน้องอิ๋วแล้วก็ น้องมาลินนะคะ แล้วก็ไอตัวเล็ก แล้วก็ครอบครัววานแล้วก็ครอบครัวอิ๋วค่ะ ดูวิวหลักล้านค่ะทุกคน มันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือน เหมือนเป็นนางฟ้าเลยค่ะทุกคน มันสูงมาก วิวก็สวยมาก อยากให้ทุกคนมาดูกับตานะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนจะตื่นตาตื่นใจเหมือนกับหวานเลย นี่ค่ะวานถ่ายจากมุมสูงนะคะ ดูวิวตรงนี้ค่ะ ภูเขานี่สูงมากเลยนะคะ ถ้าเราดูจากรูปเนาะจากวิดีโอก็จะเห็นว่ามันธรรมดานะคะ แต่ถ้ามายืนอยู่ตรงที่วานอยู่นะคะ คือภูเขามันจะสูงมาก ดูค่ะ ดูข้างล่าง นี่วันถ่ายจากมุมสูงนะคะ ให้ทุกคนดู อิตาลีสวยจริงๆค่ะ ทางใต้สวยจริงๆ วานชอบค่ะ ถ้าติดกับทะเลนะ บ้านที่ติดกับทะเล เหมาะมากเลยค่ะ ที่จะมาพักผ่อน นี่ค่ะบรรยากาศ เดี๋ยววานอีกจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูข้างบน นี่ค่ะนักท่องเที่ยวขนาดไม่เยอะนะคะ ถ้าเยอะจะขนาดไหน
อยากเล่นน้ำ เอาแล้วอีแม่
นี่ค่ะบรรยากาศ ดูค่ะเขาสร้างบ้านบนภูเขา ดูจุดชมวิว คนอิตาลีนะคะ ทางอิตาลีใต้ส่วนมากนะ เขาจะสร้างบ้านบนภูเขานะคะ เพื่อจะให้เห็นวิวข้างล่าง ก็เลยวันนี้ เห็นสวยๆงามๆ ก็เลยนำบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ อันนี้เป็นกระเซ็นโลเก่านะคะ กระเซ็นกระเซ็นโลเก่า เก่าแก่นะคะ เขายังเก็บไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาชมค่ะ จุดชมวิว เดี๋ยววันจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ ราคาบัตรเข้ามานะคะ ก็คนละแปดยูโรนะคะ เข้ามาชม พิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จุดชมวิว คนละแปดยูโร นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ บนดาดฟ้านะคะ มันจะมีทางขึ้นเล็กๆนะคะ ให้เราเดินขึ้นไป เด็กขึ้นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจกนะคะ เล็กๆเอง นี่เรามาถึงจุดสูงสุดจุดชมวิวแล้วค่ะ
เหนื่อยมากพี่วาน
นี่บรรยากาศค่ะทุกคน
เห็นไหม
สวยมากๆ นี่นะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสามารถเดินขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ โอ้ยเหงื่อไหลใครย้อยเลยค่ะทุกคน อากาศเย็นๆเป็นร้อนเลยค่ะ ต้องถอดเสื้อเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูวิว ถ้าช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เต็มเลยนะคะ นักท่องเที่ยว เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ จุดตรงนี้ เรามาตอนที่นักท่องเที่ยวเขากลับไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่เยอะ ขนาดไม่เยอะนะคะ เราก็มาหยุดพักอาหารร้านทานอาหารนะคะ ก็อยู่ในเมืองนี้ หลังจากทานก็มาเดินให้มันย่อยนะคะ ดูชมวิวต่อ กินไอศครีมต่อ เพราะบรรยากาศกำลังดีค่ะ เรามาสิบโมงเช้า เรากลับก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่ตรงร้านบาร์ดื่มเครื่องดื่มนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารอยู่แถวนี้เยอะเลย แล้วก็ที่ขายของฝากของ ของเขานะคะ ของเมืองของเขาที่นี่นะคะ พวกจานรูปปั้น แล้วก็แกะสลักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ภาพวาดที่เป็นรูปเมืองของอาแวนโล แล้วก็สินค้าของเขานะคะ ก็จะเป็นเหล้ามะนาว แล้วก็รูปมะนาวนะคะ ก็ดังที่นี่ ทางใต้นะคะ จะปลูกมะนาวเยอะ แถวนี้นะคะ ทำเหล้ามะนาวเยอะ นี่ เห็นไหมรูปปั้นเขา ทำจากมือสำหรับเอาไปประดับนะคะ เป็นของฝากของชำร่วย ติดไว้บ้านนะคะ สำหรับให้คนก็เรียกว่าไอ้ ไอ้ กุดลักนะคะ นี่ไปเป็นของฝากดีอย่างดีเลยค่ะ ถ้ามีถ้วยชามอะไรของฝากพวกนี้นะคะ ไปฝากเขาจะรู้เลยค่ะว่ามาจากเมืองไหน เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองราแวนโลนะคะ นี่หลังจากที่เราเที่ยวเสร็จนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว ก็เลยเอาวิวบรรยากาศมาฝากทุกคนก่อนกลับก่อน นี่ นี่ค่ะทางลง เราจะไปเอารถนะคะที่จอดไว้ เราก็จะมีที่จอดรถด้วยค่ะ มีที่รับฝากจอดรถด้วย แต่ต้องเสียเงินนะคะ นี่ทางลง ทางลงไปเอาที่จอดรถค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่ จอดที่จอดรถอยู่ใต้นะคะ อยู่ใต้ อยู่ข้างใต้อุโมงค์นี้เราก็กลับแล้ว ทุกคนก็จะเห็นภูเขาข้างๆนะคะ ก็คือปอมเปนะคะ ภูเขาที่เขาบอกว่ามันเคย ปะทุขึ้นมาตั้งแต่ก่อนนะคะ ที่ปอมเปนะคะ มันก็เลยถ่ายภาพมาให้ทุกคนดูด้วย นี่นะคะ ทางขวามือเห็นไหมคะ จะเป็นภูเขาสูงๆ ก็คือภูเขา ปอมเปนะคะ นาโปลี นี่บรรยากาศไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็นำภาพนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ